ตอนนี้สังเกต frame rate ผมป่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะ นี่หันให้ดูนะ นี่ ดูดิบางทีนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ frame rate โอ้โห โคตรโหดนะฮะ นี่ สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปรับ frame rate ของเกม GTA V นั่นเองนะ เพื่อที่จะให้มันแตะ หนึ่งร้อย นั่นเองนะ ตอนนี้คอมผมนะฮะ ดูไว้เลยนะฮะ น่าจะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เท่านั้นนะ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนปรับนะฮะ ให้มันถึง หนึ่งร้อย นั่นเองนะ แบบว่า หนึ่งร้อย บวกบวกบวกเลยนะ ก็ใช้ได้หลายคนเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ภาพก็ยังสวยอยู่นั่นเองนะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะ อ่ะ ก่อนที่จะไปปรับนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนแล้วกันนะ เรื่องเกี่ยวกับพวกแรมการ์ดจอหรือว่าอะไรต่างๆนั่นเองนะฮะ ก็คือการปรับในครั้งนี้นะฮะ สำหรับใครที่คอมไม่ค่อยแรงนะ ก็สามารถทำได้นะ จากคอมที่ มันไม่แรงนะ อืม ก็คือ frame rate อาจจะประมาณสัก สามสิบสี่สิบ นะฮะ ก็สามารถปรับให้ถึง หกสิบ ได้นะ แล้วก็ภาพก็ยังสวยอยู่นะฮะ นี่วิธีนี้แบบว่า พระเจ้าช่วยโคตรโหดเลยนะฮะ แล้วก็เราสามารถปรับกลับมาได้เหมือนเดิมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนแบบว่า backup ข้อมูลไว้ด้วยนะ การปรับนะฮะ มันจะทำให้คอมของเรานะฮะ ใช้ จี พี ยู หรือว่าใช้การ์ดจอนั้นน้อยลงด้วยนะฮะ มันไม่ได้ทำให้เครื่องเรามันหนักขึ้นนะ เออ ในการปรับในครั้งนี้นั่นเองนะ โอเค ถ้าใครชอบก็กดไลค์กันเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการปรับเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โห ดูดิ ภาพมันจะสวยไปไหนเนี่ยเกมเนี่ยมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะฮะ ให้เรากด Start ออกมาก่อนนะ กด Start นะ แล้วเราก็ไปที่ Game Setting นะฮะ เราไม่ต้องสนอะไรเลยนะฮะ เราไปที่ Game Setting แล้วใช่ปะ เราไปที่กราฟิกนะฮะ และให้เรานะ ปิดไอ้ตัว VSync ตัวนี้นะ VSync ปิดตัวเดียวเลย ตัวอื่นนะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมจะไปแก้ในอีกที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ เนี่ยปิดตัว VSync นะ ก็ปิด off ไปนะฮะ และตัวเกมนะฮะ มันก็จะให้เรารีเซ็ตนั่นเองนะ ก็ทำตามมันเลยนะฮะ และตัวการ์ดจอของผมนะฮะ ตอนนี้นะมันใช้เอ่อ memory นะฮะ ไปอยู่ที่ สี่จิกเลยนะ อืม สี่จิกเลยนะ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะ หลังจากการปรับนะฮะ มันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะน้อยลงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ frame rate ตอนนี้น่าจะประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย ผมลืมดูอ่ะ น่าจะ หกสิบ กว่านะ แต่ตอนนี้มันก็เด้งๆขึ้นๆนะ ให้ปรับ หกสิบ นะฮะ หกสิบ แบบ อ่า นี่เลย นี่เลย หกสิบ หกสิบ อ่า ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดออกจากเกมนะฮะ ก็ทำตามผมเลยนะ ปิดเกมไปเลยนะฮะ หลังจากที่เราปิด VSync แล้วนะ นี่ปิดเกมไปเลยนะฮะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะฮะ ให้เรามาที่ My Document นะฮะ ตรงนี้เลยนะ My Document แล้วเราก็หาโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Rockstar Game นั่นเองนะ ตัวนี้เลยนะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ และเราจะเจอ GTA V อยู่ตรงนี้นะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ ก็คือผมจะมาสอนแก้ไอ้ตัว setting ตรงนี้แหละนะฮะ นี่เลยนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแก้ไขนะฮะ ผมแนะนำให้เรา backup ไฟล์ไว้ก่อนนะ ก็คือก๊อปมันไว้นะฮะ แล้วก็เอาไปไว้ที่ไหนก็ได้นะ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะวางไว้หน้าจอแล้วกันนะ ก็คือถ้าเราปรับแล้วไม่สวยนะฮะ หรือว่าเราอยากจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะ เราก็แค่ Copy ตัวนี้แหละ เอามาวางทับตัวเก่าที่เราแก้ตอนนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็คลิกขวานะ แล้วก็กด edit มันเลยนะฮะ edit นะ ฟึบ นี่ ถ้า edit แล้วนะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรับกันเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมมีโพยอยู่ด้วยนะ ไอตัวที่เรา edit นะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะ ส่วนฝั่งขวานะฮะ ก็จะเป็นโพยของผมนั่นเองนะ ที่ผมจดไว้นะ เพราะว่าผมไม่สามารถจำมันได้หมดนะฮะ ดูดิมันเยอะมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวปรับตามผมเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะ เราต้องไปหาไอ้ เอ่อ ดี โอ เอฟ ตรงนี้ก่อนนะ มันจะอยู่ด้านล่างนะ การปรับในครั้งนี้นะ จะปรับจากล่างขึ้นบนนั่นเองนะ โคตรอินดี้เลยนะ นี่ อ่ะ โอเค นี่ไงเราเจอแล้วนะฮะ ตรงนี้เลยนะ มันจะอยู่สักกลางๆเนี่ย ดูจากตรงนี้ก็ได้นะ ตัวนี้นะฮะ ให้ปรับเป็นปิดนะ อันนี้ปิด อันนี้ถูกก็คือเปิดนะฮะ แล้วก็ปิดเลย กดตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็ทำแบบนี้ไว้นะฮะ เผื่อเราจะไม่พลาดนะ ทำไปทีละตัวตามผมเลยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ปรับเป็นศูนย์นะ ตอนแรกมันเป็นสามใช่ป่ะ แล้วก็ปรับเป็นศูนย์ อ่ะ โอเค แล้วก็ขีดไว้ อ่ะ เห็นป่ะ โอ้โห โคตรง่าย ผมบอกเลย ต่อไปก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะต้องปรับเป็นปิดนะ อ่า ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ไง ขึ้นมาอีกสัก สองสามบรรทัดนะฮะ แล้วก็มันก๊อปมาแล้วใช่ป่ะ เราก็แค่กด Ctrl V นะฮะ เพื่อจะเป็นตัวนี้นะ ส่วนอันต่อไปก็จะเป็น light นะฮะ เกี่ยวกับ Lighting นะ อืม Lighting ตัว Lighting นะฮะ ก็น่าจะเป็นแสงสว่างสว่างอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็ปรับเป็นปิดนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ขีดไว้ อันต่อไปเป็นสองตัวนี้นะ สองตัวนี้ก็คือสองตัวนี้แหละนะฮะ ให้เราปิดนะ อันนี้ปิดอยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วก็ปิดตัวนี้อีกทีหนึ่ง อ่ะ โอเค ปิดแล้วนะ สองตัวตามมันเลย และอันต่อไปนะฮะ อาจจะต้องเลื่อน looking นิดนึงนะ อันต่อไปตัวนี้ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น motion blur หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็ทำตามผมนี่แหละนะฮะ ถ้ามันผิดพลาดอะไรนะฮะ สามารถเอาตัวที่เรา backup นะฮะ ไปวางไว้ที่เดิมได้นะฮะ นี่ก็คือเรา backup ไฟล์ไว้แล้วนะ ไม่ต้องกลัวพลาดนะฮะ และอันต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ นี่สามตัวนี้นะ มันอยู่ตรงไหน มันก็จะขึ้นมาประมาณสัก อ่า สามอัน สามอันนี่ไง อ่า สามอันนะ ตรงนี้เลย จากที่มันเป็น เอ่อ ศูนย์จุดสาม อะไรก็ว่าไปนะฮะ เราปรับให้มันเป็นศูนย์หมดเลยนะ นี่ มันเป็นจุดอะไรก็ช่างหัวมันนะ เราปรับเป็นศูนย์หมดเลย เราอินดี้นะฮะ และอันต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ อ่า อันนี้ละเอียดนะ ค่อยๆทำไปทีละอย่างนะ อย่ารีบนะฮะ ผมบอกเลย อันต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย หาก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า โอเค เจอแล้ว มันจะเป็นหนึ่งอยู่ใช่ปะ เราปรับเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะ แล้วก็ลบเลขหนึ่งออก เป็นศูนย์ แล้วก็จากศูนย์ก็กลายเป็นห้านะ นี่ อันต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวไหนเนี่ย ดูก่อน <laughs> ค่อยๆนะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้ อ่า ตัวแรกนะฮะ เราเจอตัวแรกแล้วก็คือข้างบนนะฮะ ตัวนี้ก็คือปรับเป็นปิดนะ อ่ะ ผมก็ปิดไป มันเป็นถูกอยู่นะฮะ ส่วนอันจะต่อไปก็จะเป็น shadow long shade เฮ้ย long shadow นะฮะ เราก็หานะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ shadow long shadow นะฮะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อ นี่ไงมันอยู่ตรงกลางว่ะ เออ ตัวนี้แหละมันจะงงๆหน่อยนะ มันจะสลับกันนะฮะ มันเปิดอยู่นะ เราก็ปิดมันเลย นี่ ตรงนี้นะ ตรงนี้แหละ อาจจะมีใครสับสนนะว่ามันถึงบรรทัดไหนแล้ววะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ โอเค ถ้าใครไม่พลาด เฮ้ย ถ้าใครไม่ทันตรงไหนนะฮะ ก็พอดไว้ได้นะฮะ แล้วก็รีไปรีมาได้นะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน จากห้ากลายเป็นศูนย์เลยนะฮะ นี่ แล้วก็การปรับในครั้งนี้นะฮะ มันอยู่ตรงนี้แหละ ภาพจะสวยไม่สวยนะ ตรงนี้เลยนะฮะ ภาพจะสวยไม่สวยก็คือขึ้นอยู่กับตรงนี้ นี่มันจะประมาณนี้ ถึงตรงไหน ถึงตรงนี้เลย เห็นป่ะ มันจะตั้งแต่ เอ็ม เอส เอ เอ นะฮะ จนถึงเฉดข้างล่างเลยนะ ที่จริงนะฮะ เราสามารถปรับเป็นศูนย์ได้หมดเลยนะฮะ ปรับเป็นศูนย์หมดเลย ศูนย์ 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 มันเป็นเลขอะไรก็ช่างมันนะ ปรับเป็นศูนย์หมดนะฮะ แต่ว่าเราปรับเป็นศูนย์แล้วนะฮะ ภาพมันจะเป็นรอยหยักนะ มันจะไม่สวยนะ ผมก็เลยแนะนำนะฮะ ให้ปรับตรงนี้ อ่า เห็นป่ะ เห็นป่ะ ผมขีดไว้ด้วยนะ นี่ ก็คือหนึ่งหรือสองนะ ผมให้ ผมแนะนำให้ปรับเป็นสองไปเลยนะฮะ เพื่อจะทำให้ภาพมันสวยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นเกมแล้ว เอ่อ เกมมันลื่นหรือว่ามันถึงร้อย เอฟ พี เอส ก็จริงนะฮะ แต่ว่าถ้าภาพมันไม่สวยหรือว่ารถไม่สวยนะ ก็เล่นไม่สนุกผมบอกเลย อ่ะ เราก็ต้องทำให้เกมเราสวยระดับหนึ่งด้วยนั่นเองนะฮะ นี่ไม่ใช่แบบว่าอยากจะได้เกมที่มันสวย เฮ้ย เกมที่ เอฟ พี เอส เยอะอย่างเดียวนะ มันก็ไม่ใช่นั่นเองนะ เราต้องทำให้ภาพมันสวยด้วย ต่อไปก็เป็น เอส เอส เอ โอ นะฮะ ต้นไม้โลกนะ เป็นศูนย์นะ ไม่ใช่แล้วนะ คนละเรื่องกันเลย <laughs> อ่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ resolution หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผมอ่านไปมั่ว อ่ะ ตัวนี้นะฮะ มันเป็นสามเป็นแปดอยู่นะฮะ ปรับเป็นศูนย์มันเลยนะฮะ ศูนย์ ศูนย์ อ่ะ โอเค แล้วก็คุมไว้นะฮะ เผื่อเราจะลืมนะ อันนี้นะฮะ Shadow Cutie นะฮะ มันปรับเป็นสามอยู่นะ แล้วก็ปรับเป็นหนึ่งนะ นี่ตามมาเลยนะฮะ แล้วก็เหลือแค่สองอันสุดท้ายนะฮะ ต้องใจเย็นๆนะ เหลือแค่สองอันสุดท้ายเองนะ อ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ เอ่อ นี่ไง ตัวนี้มันเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อยู่นะฮะ มันให้ปรับเป็นหนึ่งแบบนี้นะ แล้วก็ปรับเลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง นี่ แล้วก็อันตัวสุดท้ายตรงนี้นะ ให้ปรับมันเป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็ปรับจากสามเป็นศูนย์นะฮะ ศูนย์ พอเราเสร็จแล้วเรากดที่ไฟล์ตรงนี้นะ เซฟด้วย อ่ะ แล้วก็กดที่เซฟนะฮะ แค่นี้แหละเสร็จเลยนะ หรือว่าเรากดกากบาทออกนะฮะ แล้วก็กดเซฟมันเองนะ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดโพยไปก่อนนะฮะ แล้วก็ย้ำอีกรอบนะฮะ ตัวนี้ก็คือที่เราปรับแล้วก็เซฟไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครเข้าไปแล้วมันไม่สวยหรือว่าไม่ชอบนะ เราสามารถลบตัวนี้ได้ แล้วก็เอาตัวที่เรา backup มาเนี่ย มาเอามาวางใส่นะ ตัวเกมก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะ ทีนี้เราเปิดเกมมาเช็คดูเลยแล้วกันนะฮะ กดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าสู่เกมเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าการเข้าใน Rockstar นะ ไม่รู้มันโหลดเซิร์ฟเวอร์ยังไงนะ มันโหลดนานนะช่วงนี้ คนน่าจะเล่นเยอะนะ ผมว่านะ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะ เราก็เข้าสู่เกมแล้วนะ ก็คือกลับมาหน้าเกมนะ ตอนนี้สังเกต frame rate ผมป่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แบบง่ายๆเลยนั่นเองนะ นี่หันให้ดูนะ นี่ ดูดิ บางทีนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ frame rate โอ้โห โคตรโหดนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการปรับนะ แบบง่ายๆเลยนะ แต่เราสังเกตดูนะฮะ ตัวเกมนะฮะ มันอาจจะเป็นรอยหยักนิดนึงนะ เห็นป่ะ มันก็จะทำการ drop ภาพลงมานะฮะ แต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะ ก็พอเล่นได้นะ แบบนี้เลย นี่ ตอนนี้นะฮะ <laughs> มันโหดมากนะ แบบว่า เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละนะฮะ แต่ว่ามันก็เกิน หนึ่งร้อย frame rate นะฮะ แล้วก็ไปแตะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ ถ้าเรา เอ่อ ขับรถอยู่นิ่งๆนั่นเองนะฮะ นี่ อันนี้เป็นการปรับง่ายๆเลยเนาะ เฮ้ย โอ้โห แม่งโคตรลื่นเลยว่ะ ผมบอกเลย ลื่นแบบขับรถมานี่มันชิลมากนะ ดูดิ ใต้ต้นไม้นะฮะ ยัง หนึ่งร้อยสิบ frame rate นะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ สังเกตที่มุมขวาบนนะฮะ การปรับง่ายๆเลยนะฮะ เอ่อ ผมอธิบายเลยกันนะฮะ ว่าทำไมตัวเกมมันถึงลื่นขึ้นนะฮะ แล้วก็ frame rate เราทำไมถึงทะลุขึ้นไปนั่นเองนะ ก็คือมันเกี่ยวกับตัวไอ้นั่นด้วยนะฮะ นี่ไง ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ มันเกี่ยวกับไอ้ตัว VSync นะ ผมอธิบายไปเลยแล้วกันเนาะ มันเกี่ยวกับตัว VSync นะฮะ VSync ที่ผมไปปิดมันนะฮะ ก็คือถ้าเราเปิดมันนะฮะ มันก็จะล็อก frame rate ของเรานะ ไว้อยู่ที่ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ นะฮะ แล้วแต่ความแรงของเครื่องนะ มันก็จะสุ่มให้ ไม่ใช่สุ่มสิ ก็คือมันประเมินให้นะว่าเครื่องของเรานะฮะ มันจะรันอยู่ที่เท่านั้นนะ ไม่ขึ้นไม่ลงนะฮะ ข้อดีของมันก็คือถ้าเราปรับแบบนั้นนะ แบบเปิด frame rate นะฮะ มันก็จะไม่ขึ้นไม่ลงนะ มันก็จะภาพเราของเรามันลื่นแบบไหน มันก็จะลื่นแบบนั้นนะฮะ หรือว่ากระตุกแบบไหน มันก็จะกระตุกแบบนั้นนะฮะ มันก็จะมีข้อดีของมันอยู่นะ ไอ้ VSync ตัวนั้นนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเราปิดมันนะฮะ เครื่องของเราในตอนนั้นนะฮะ มันเจอฉากแบบไหนนะ มันสามารถทำ frame rate ได้เท่าไหร่นะ มันก็จะบวกให้เท่านั้นนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็น การอธิบายคร่าวๆนะสำหรับไอ้ VSync นะฮะ แต่ว่าถ้าตัวเกมของเรานะมันไม่สวยนะฮะ เราสามารถ อ่า ปรับมันกลับมาได้นะฮะ โดยการไป Copy ไฟล์ตัวนั้นแหละ แล้วก็เอามาวางใส่เหมือนเดิมนะ แล้วก็เปิดเกมปิดใหม่ อารมณ์ประมาณนั้น ดูดิ หนึ่งร้อยแปดสิบ frame rate โอ้โห มึงจะแตะสองร้อยอยู่แล้วตอนนี้ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าใคร เอ่อ รู้สึกว่าไอ้ หนึ่งร้อยแปดสิบ frame rate นะ มันโหดไปนะฮะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate มันโหดไปนะฮะ เราก็สามารถมาปรับไอ้สองตัวนี้ได้ ไอ้ตัวนี้ก็ได้ เอ็ม เอส เอส นะฮะ เห็นป่ะ เหลือแค่ สองจุดสองหกสี่สาม นะ ก็คือ สองจิกกว่านะ เมื่อกี้ สี่จิกกว่าใช่ป่ะ ถ้าใครจำได้นะ โอ้โห แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ ถ้าเราอยากได้ภาพที่สวยขึ้นนะ แต่ว่า frame rate ก็อาจจะ drop ลงมานะ น่าจะประมาณสัก เก้าสิบ นะ ผมคิดว่านะ แล้วก็ปรับไปสัก สอง แล้วกันนะ อ่า ตัวนี้ไม่ต้องเปิดแล้วกันนะ แล้วก็กด space bar แล้วก็กดปุ่ม enter นะฮะ อ่า โอเค นี่ไงเห็นป่ะ พวกรถอะไรต่างๆของเรานะ มันก็จะกลับมาเงางามเหมือนเดิมนะ นี่ไง เราแค่เปิดแค่ เอ็กซ์ สอง เท่านั้นนะ ตัว frame rate ตอนนี้นะ ก็ยังบวกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิมนะ สังเกตดูที่มุมขวาบนนะ เฮ้ย อันนี้เจ๋งมากเลยนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของเราด้วยแหละนะฮะ ว่าจะโหดแค่ไหนนะฮะ นี่ บางคนนะอาจจะปรับจาก สามสิบ ขึ้นมาเป็น หกสิบ อะไรก็ว่าไปนะ ก็ลองไปปรับดูนะฮะ แต่ว่าถ้าใคร เอ่อ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ะ หรือว่าไม่ชอบหรืออะไรยังไงนะ ก็สามารถลบตัวที่ผมแก้ไขนะ แล้วก็เอาไป Copy ตัว Backup นะ เอามาใส่ได้นะ อันนี้พูดหลายรอบนะ เพราะว่าอาจจะมีใครหลายคนนะฮะ อยากจะกลับเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ นี่ผมก็จะแนะนำทุกอย่างนะ ที่ผมพอจะทำได้นั่นเองนะฮะ โอเค นี่ไง โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบ frame rate เลยเว้ย มัน มันโหดจริงนะ ผมรู้สึก โคตรลื่นเลยตอนนี้นะฮะ นี่ขับรถในเมืองด้วยประเด็นรถเต็มนะ สังเกตดูนะฮะ ในเมืองนั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ลองไปใช้งานดูนะฮะ ถ้าผมรู้อะไรอีกนะฮะ ผมก็จะเอามาแนะนำกันอีกแน่นอนนะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะฮะ ช่องนี้ก็มีสาระ มีสาระเกี่ยวกับ จี ที เอ นี่แหละนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม นี่ หนึ่งร้อย เอฟ พี เอส แบบง่ายๆนี่เองฮะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม